สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินยัดบักม่วงเด้อพี่น้องเด้อ บักม่วงยัดโบกพี่น้อง <laughs> กินบักม่วงยัดข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงบักม่วงนี่ยายเพชรปาดหัวไว้ว่าจะเอาไปเพล อันย่างไปฮอดกลางทางจั่งคิดพ้อแหม <laughs> ก็เลยเอามากินเอง ม่วงน้อยยัดโบกพี่น้อง หวานหวาน พี่น้องบ้านเฮากินเป็นบ่น้อ กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียวร้อนๆ <laughs> ร้อนนี่บ่แม่นนึ่งใหม่เด้พี่น้อง อากาศมันร้อนน่ะนะ หวานหวาน เอาไปตั้งใจสิเอาไปถวายพระยามเพล เดี๋ยวไปฮอดครึ่งทางยังคิดพ้อ <laughs> ปาดเอาใส่ตู้เย็นไว้ หน่วยนี้มันสิส้มๆ บักม่วงปีนี้อากาศร้อนพี่น้อง เพิ่นละโลนไว้ มีทั้งหน่วยส้มหน่วยหวาน หน่วยใดส้มก็บ่กินนะพี่น้องเนาะ กินแต่หน่วยหวานเอา <laughs> ลางคนเพิ่นก็มักเด้อพี่น้อง ส้มๆ เพิ่นมัก เออเนาะ หวานอมเปรี้ยว มันก็หวานอยู่พี่น้อง <laughs> แซ่บๆ ยายเพชรปาด ตั้งใจสิเอาไปวัด ตั้งใจไปวัดลืม ไปฮอดครึ่งทางแล้วลืม ว่ากินบ่เฮ้ย หวาน หวานเจี๊ยบเลย สามีเลยไปนา พี่น้องบ้านเฮาเคยกินกันบ่นอ ปีนี้หมากม่วงน้อย ก็สิหน่วยน้อยกว่าคุปี เพราะว่าอากาศเพิ่นแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อากาศแห้งหลาย รสชาติยังแซ่บอยู่พี่น้อง หวานอมเปรี้ยวลางหน่วย ลางหน่วยก็หวานเจี๊ยบเลย หล่นลงมาเพิ่นสิเหี่ยวเด้อพี่น้อง <laughs> แดดหลาย เป็นอัน เอามากินนี่ฮ้อนอู อันนี้ยายเพชรแช่ตู้ไว้ ก็เลยเย็นนะ หวานหวาน สังเกตเพิ่นสิเหี่ยว หน่วยนี้หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง แซ่บ ยัดโบก <laughs> อันของหวาน ของหวานเด็กน้อยสมัยก่อนเนาะ มะม่วงยัดโบก คุมื้อเด็กน้อยจักเขากินเป็นบ่เป็นเนาะพี่น้อง กลายเป็นของหวานผู้เฒ่าแทน <laughs> สมัยเด็กน้อยนี่ ไปเฝ้ากกบักม่วง หล่นขึ้นมาแต่ละหน่วยนี่ ญาดกัน เอาติบข้าวไปนำพี่น้อง ยัดกับโตนเขาว่า <laughs> สมัยยังน้อยกินหยังก็แซ่บพี่น้อง บ่มีขนม คุมื้อเด็กน้อยเพิ่นบ่อึดขนมกิน เพิ่นอาจจะกินบ่เป็น แบบแซ่บ หวานจ่วยๆ หวานจ่วยๆ เลยพี่น้อง ความตั้งใจสิเอาไปวัด <laughs> ไปฮอดเคิ่งทางจั่งคิดพ้อ <laughs> เพิ่นสิลงมาเอาหั่นสิเพลเนาะพี่น้อง มันสิบ่ทันเวลา <laughs> ก็พอดีกินเองซะ <laughs> พอดีได้บุญคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ได้บุญทองกับของ <laughs> ยัดโบกบักม่วง มันละคักแท้ๆ เด้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าพี่น้องทางบ้านกินเป็นบ่เนาะ แซ่บเด้นี่ <laughs> ของหวาน ของหวานผู้เฒ่า บ่แม่นของหวานเด็กน้อย เด็กน้อยเขาบ่กินพี่น้อง เขากินบ่เป็น แซ่บๆ หวานหวาน ลางหน่วยก็หวานเจี๊ยบ ลางหน่วยก็หวานอมเปรี้ยวพี่น้อง เนื่องจากสภาพอากาศเนาะพี่น้องเนาะ สภาพอากาศเพิ่น มันฮ้อนหลาย บักม่วงก็สุกดี บ่สุกดีเพิ่นก็โลน บ่ว่าบักม่วงใหญ่ บักม่วงแก้ว ม่วงพันธุ์ใดก็ได้ โลนไว มันก็เลยเฮ็ดบักม่วงบ่หวานเท่าที่ควร เพราะเพิ่นสุกก่อนเวลาเนาะ แต่ก็หวานอยู่พี่น้อง หวานอยู่ <laughs> อมแล้วดูด <laughs> อมแล้วดูด แบบ แซ่บหลาย ไอศกรีมมาก็บ่กินเด้มื้อนี้ ได้กินบักม่วงนะ ม่วงใส่เย็นนะ <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำยายเพชร แซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง เปรี้ยวๆ หวานๆ หวานหน่อยๆ หวานหลายๆ เปรี้ยวนิดๆ นะ <laughs> ลางหน่วย ลางหน่วยก็หวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง เอาเขาลง สมัยยังน้อยนี่บ่ได้ยัดเทื่อเดียวเด้ บ่ได้ยัดเทื่อเดียวทิ้งนะ ยัดสองเทื่อสามเทื่อ <laughs> จนเบิดความหวานน่ะนะ บักม่วงหน่วยเดียวนี่สามารถอิ่มได้ ข้าวยังน้อย มื้อนี้ม่วงมันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เอากินเทื่อเดียวก็เอาออก เอาถิ่ม <laughs> มาหากินหลายคือจะข้าวยังน้อย คลิปนี้ก็พาพี่น้องมากินบักม่วงเนาะพี่น้องเนาะ บักม่วงยัดโบก แบบแซ่บ <laughs> ยายอันนี้ กินหยังก็มันกินแซ่บก็จะว่า กินกับบักม่วงกับเบิดติ๊บคือเก่า <laughs> ก็ย้อนสิกินแนวดิบแนวดีเนาะ บักม่วงนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง คลิปนี้ยายเพชรก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ